ยังไง
นี่นะ
เอาให้สาวลาวโชว์เนี่ย ไทยหรือลาว
ซอส อันนี้ซอสพริก
เอา เผ็ด บอกเขมรบอยเนี่ย เขมรบอยบ่เอาของไทยนะ ลาวเอาเด้
เว้าไทยบ่
เว้าไทยให้แน่
บอยจ้าบอย ดูนะ นี่สินค้าไทยที่คนลาวนิยมใช้แล้วชอบที่สุด แต่ของเขมรน่ะ คนลาวไม่ชอบ
เอ้ย
เขมรเด้อ
เขมรเนาะ นี่น้ำปลากับน้ำปลาไทยเนี่ย
โอ้โห นะครับ น้องเดียพูดให้ไอ้บอย พูดให้เขมรนะครับ ได้เจ็บแสบ ปวดแสบปวดร้อนมากๆ นะครับ สปป.ลาวนะครับ ไม่ใช้สินค้าเขมร ใช้สินค้าไทยนะครับ ไร้เงาสินค้าเขมรแบบ 100% นะ พูดขิงบอยเลยนะครับ นี่แหละคือความจริงใจนะครับ ที่คน สปป.ลาวมีให้ประเทศไทย ซึ่งน้องเดียเองก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ที่มาเที่ยวประเทศไทยบ่อยๆ นะครับ แล้วก็ถือว่าทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละครับ อยู่เคียงข้างประเทศไทย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้มาซึมซับในประเทศไทยนะครับ ไม่ได้มาทำงาน ไม่ได้มาซึมซับเหมือนบ่าวยอด ไม่ได้มาอยู่นานๆ แบบนี้ แต่สิ่งที่เขามีคือเขาคิดว่าอยู่ข้างประเทศไทยเนี่ยดีกว่าอยู่ข้างเขมรในร้อยเท่าพันเท่า ซึ่งวันนี้นะครับ มีโอกาสได้เห็นทีมงานเนี่ยไปกันสนุกมาก แต่บ่าวยอดไม่ได้มีโอกาสได้ไป ก็ขอส่งกำลังใจไปนะครับ วันนี้ไปกินเฝอนะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวที่ สปป.ลาวนะครับ ชามหนึ่งก็ประมาณ 50,000 กีบเนาะ แต่ว่าชามใหญ่มากๆ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ อร่อยนะ ที่บ่าวยอดได้ดูคลิป แล้วหนึ่งในนั้นคือไฮไลท์ นั่นก็เป็นเครื่องปรุงนะครับท่านผู้ชม เครื่องปรุงเนี่ยเป็นไฮไลท์ ทำไมถึงบอกว่าไฮไลท์ เพราะว่าเครื่องปรุงล้วนแต่เป็นสินค้าไทยท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวยอดขึ้นให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ล้วนแต่เป็นสินค้าไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วนะครับ แล้วก็น้ำปลานะ แล้วก็ซอสนะครับ คือทุกอย่างในนั้นนะครับ ล้วนแต่เป็นสินค้าไทยนะ คนลาวชื่นชอบนะครับสินค้าไทย ถามว่าสินค้าเขมรมีไหม ไม่มีครับ บ่าวยอดเกิดมาเนี่ยจะ 30 แล้วนะครับ 30 แล้ว แต่นะครับ ไม่เคยนะครับ ไม่เคยได้ซิมสินค้าเขมร แล้วก็ไม่อยากจะซิมด้วยนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น หนึ่งแหละ ด้านความสะอาดนะครับ ด้านความสะอาดเนี่ย หนึ่ง บ่าวยอดว่าไม่ผ่านนะครับ สองก็คือไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ เพราะฉะนั้นไม่กินดีกว่า เลือกใช้สินค้าไทยดีกว่า คือในนั้นนะเครื่องปรุงนะครับ แทบจะ 100% เลยที่เป็นสินค้าไทย น้องเดียนะครับ สาวลาวนะ ถ้าอยากเข้าไปติดตามรับชมก็สามารถเข้าไปได้ ซึ่งอยู่ในนั้นคือทีมงานเนี่ยครบหมดนะครับหนึ่งที่ทีมงานบ่าวยอดรู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยมีบ่าวต้นบ่าวแจ๊บบ่าวโบ้ บ่าวตู่นะครับ ซึ่งน้องเดียเนี่ยบ่าวยอดก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่เขาบ่าวโบ้บ่าวแจ๊บเนี่ยบ่าวต้นนี่ก็คือเคยเห็นน้องแล้ว เพราะว่าข้ามมาทางฝั่งไทยนะครับ ส่วนตัวบ่าวยอดเองเนี่ยไม่เคยเห็นนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็หลายๆ คนที่ไปเนาะ บ่าวลำมา บ่าวยอดก็ยังไม่เคยเห็นที่ไปใน กลุ่มเนาะ ที่ไปแจ้งความ ซึ่งได้เห็นคลิปวิดีโอออกมานะท่านผู้ชมนะ คือไฮไลท์มันก็คือเครื่องปรุงนี่แหละท่านผู้ชมนะ คือน้องเดียเองเนี่ย ก็ ชื่นชอบแล้วก็หลงรักประเทศไทยอยู่แล้ว ทั้งที่ไม่ได้มาซึมซับแบบบ่าวยอดนะ แต่เขาก็ยังหลงรักนะครับ เพราะความมีน้ำใจนะครับ ความมีน้ำใจของคนไทยนี่แหละ ทำให้มันเป็นจุดชนวนแห่งความหลงใหลนะครับ เหมือนบ่าวยอดเองนะ หลงใหลนะครับ ประเทศไทย ทำไม เพราะความมีน้ำใจนี่แหละครับนะ ถ้าเขมรบ่าวยอดจะหลงใหลไหม โน นะครับ บ่าวยอดพูดได้เลยว่า ไม่สนใจแน่นอน หนึ่ง เขมรนะครับ ไม่ได้มีความเมตตานะครับ เหมือนประเทศไทย คือประเทศไทยเนี่ย ทุกคนสังเกตไหมว่า ในการที่ทุกคนเข้ามาประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น คนที่มาในนามนักท่องเที่ยวนะครับ มาในนาม แรงงานต่างด้าวเนี่ย ทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะ ถามว่า อยากได้เหมือนเขมรไหม บ่าวยอดไม่คิดนะครับ เหมือนเขมรนะครับ อยากได้ คนละครึ่งบ้างนะ อยากได้เหมือนคนไทย เหมือนไอ้จ่าบอยโฟสอ่ะ อันนี้ไม่มีในสมองแล้วครับ แค่เรามาอยู่เนี่ย นะ เขาให้มาทำงานเนี่ย มันก็เป็นบุญอันหนักหนาแล้วนะครับ คนที่เขาอยากมาเนี่ย บางคนเนี่ยไม่มาไม่ได้นะครับ สปป.ลาวเนี่ย ไม่มีญาติแล้วก็ไม่มีตังค์นะครับ ที่จะทำพาสปอร์ต ทำวีซ่าเนี่ย บางคนไม่ได้มาเนาะ บางคนอยากมาแต่ไม่มีญาติ ไม่รู้ว่าจะหางานที่ไหน ก็มี เพราะฉะนั้น สิ่งที่นะครับ เห็น ในวันนี้ก็ แสดง ถึง จุดยืนนะครับ อย่างชัดเจนว่าคนลาวเนี่ยครับ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประเทศไทยนะครับ สินค้านะ คนลาวเขาก็ใช้ของคนไทย ซึ่งไม่เคยมีว่าคนลาวเนี่ยจะเผาสินค้าไทยทิ้งนะครับ ถึงแม้จะแบนนะครับ ไม่ ใช้เนาะ สมมุติว่าคนลาวไม่ใช้เลยนะ บ่าวยอดเชื่อว่าคนที่ใช้ก็มี แต่สิ่งที่คนลาวไม่ทำแน่ๆ ก็คือการเผาทิ้งต่างๆ นี่คือไม่มีในหัวของคนลาวแน่นอน เพราะมันเป็นการสิ้นเปลือง แล้วก็เป็นการประจานตัวเองด้วยว่า คนเราไม่มีการศึกษานะครับ หนึ่ง เสียตังค์ตัวเองด้วย สอง ก็ให้ชาวโลกไปประณาม เพราะว่าเป็นอาหารการกินเนาะพี่น้อง ไม่ใช่ไปเผาให้ทิ้งเนาะ ซึ่งคนลาวเนี่ยต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนเนาะ เรื่องอาหารการกินเนี่ยคนลาวเนี่ยยกไว้บนหัวแน่นอนนะครับ เพราะไม่ใช่ของที่จะมาดูถูกมาล้อเล่นเนาะ เหมือนปลาร้านะครับ คนลาวกินปลาร้านะ จ้ำแจ่วปลาแดกเนี่ย ไม่ได้ทิ้งนะครับ กินครั้งหนึ่งแล้วเอาใส่ตู้ไว้ ตอนที่ยังไม่มีตู้ก็จะมีตู้ไม้นะ ที่กั้นแมลงวันไว้นะครับ ก็กิน บางทีมีขี้แมลงวันก็ยังกิน เพราะการถนอมอาหารนะครับ เพราะแนวคิดของคนลาวเนี่ยไม่เหมือนคนเขมรนะครับ คนเขมรเนี่ยอยากชนะเผาสินค้าไทย ไปเผาทำไมนะครับ เสียเงินเสียทองนะ คือแนวคิดของคนลาวกับคนเขมรนี่แตกต่างกันมากนะครับ คืออย่างน้องเดียเองนะ ก็ประกาศอย่างชัดเจนว่า เย้ยเขมรนะครับ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประเทศไทยนะ พร้อมที่อยู่เคียงข้างเมืองไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นในวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่บ่าวยอดที่มีลูกมาเรียนในประเทศไทยนะครับ หลายคนนะที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ใน สปป. ลาวก็รักประเทศไทย แต่เพียงในการที่พูดนะครับ มันแค่อาจจะไม่เก่งเนาะ คนลาวบางคนคือยอมรับแหละไม่ได้เล่นโซเชียลเนาะ คือในใจก็คือรักประเทศไทยแหละ แต่ไม่ได้สื่อออกมานะ เพราะฉะนั้นบ่าวยอดพูดได้เลยว่าคนลาวเนี่ย 70% เนี่ยอยู่เคียงข้างประเทศไทย อีก 30% อยู่ข้างเขมร ถามว่าทำไมถึงมีอยู่ข้างเขมร ก็มีนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีนะ <coughs> บางคนก็พ่อแม่นะครับ ไปแต่งงานที่นู่นหรือว่าไปทำธุรกิจที่นู่นต่างๆนะ มีความผูกพัน ชายแดนติดชายแดนนะครับ ไปมาหาสู่กันก็อาจจะใช่นะ แต่สำหรับบ่าวยอดคือบ่าวยอดไม่ได้ใกล้ชายแดนเขมรนะครับ ก็ไม่ได้มีความผูกพันใดๆกับเขมรนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บ่าวยอดประทับใจมากที่สุดก็คือประเทศไทยนะครับ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง พร้อมที่จะปกป้องนะครับประเทศไทยนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ว่าคน สปป. ลาวทำไมถึงรักประเทศไทยนะ ทุกคนถ้าดูได้คลิปก็เข้ามาคอมเมนต์กันลองดูนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าได้อย่าไข้อย่าจนครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ